สวัสดีครับผมต้นสนฉัตร รติวัฒน์นะครับเป็นอดีตนักเทนนิสทีมชาติไทยครับ
ผมต้องสรรค์ชัย รติวัฒน์นะครับ ก็เราเล่นคู่ด้วยกันอยู่แล้ว
จำไม่ได้ว่าจับไม้เทนนิสครั้งแรกเนี่ยเมื่อไหร่แต่ว่าจำได้แค่ว่าลงแข่งครั้งแรกเนี่ยตอนอายุเจ็ดขวบนั่นคือคือครั้งแรกเลยที่ลงไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ยครับตอนแรกเลยนะครับก็คุณพ่อก็กลับบ้านเอาบอลมาโยนรับจับบอลกิ้งบอลอะไรเงี้ยอยู่ที่บ้านนี่ก็คือจำได้แค่นั้น
ต้องบอกก่อนว่าพ่อเป็นเป็นคนที่เล่นกีฬามาเยอะเล่นฟุตบอลต่อยมวย แล้วก็มาจบสุดท้ายเนี่ยที่เขาชอบเนี่ยคือเทนนิสเขาก็เล่นมาอย่างตอนที่เราเริ่มเล่นก็เพราะคุณพ่อเล่น เราก็ตามคุณพ่อไปสนามแค่นั้นเองอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เริ่ม
ตามพ่อไปสนามเทนนิสบ้างอะไรเงี้ยครับพ่อก็ไปตี
เริ่มปลูกฝังให้เราเล่นเทนนิสด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้น
เทนนิสเนี่ยธรรมชาติเนี่ยทุกคนจะเริ่มจากเดี่ยวก่อนนะครับซึ่งเราสองคนก็เหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปครับก็เล่นเดี่ยวอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าช่วงที่เราตัดสินใจว่าจะเล่นคู่เนี่ยคือเพราะว่าผลงานคู่เนี่ยมันดี ranking คู่เนี่ย top สามร้อยละแต่ ranking เดี่ยวยังอยู่แบบประมาณ เจ็ดแปดร้อย อยู่อะไรเงี้ยเราก็มันเป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจแล้วว่าเออเราจะเอายังไงแต่ว่าเราก็มานั่งคิดว่าถ้าเราไปเล่น qualify เดี่ยวเราอาจจะแพ้แล้วอาจจะไม่ได้เงินรางวัลแต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้เกิดเราเข้าชิงหรือเกิดเราได้แชมป์เฮ้ยมีโอกาสได้เงินรางวัลอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเดี่ยวแต่แบบ มันก็ดีกว่าที่จะไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ยเราก็ตัดสินใจเป็นช่วงที่ตัดสินใจช่วงนั้นน่าจะเป็นสัก
หลังซีเกมแล้ว
หลังซีเกมใช่ไหม
สองพันสี่ ด้วยซ้ำ
นั่งคุยกันครับทั้งคุณพ่อด้วยครอบครัวอะไรเงี้ยตัดสินใจว่าอ่ะถ้างั้นอันไหนเข้าเอาอันนั้นก่อนเล่นอันนั้นก่อนถ้าเดี่ยวเข้าโอเคมันก็เป็นกำไรอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดอ่ะคู่เข้าแล้วจะต้องทิ้งเดี่ยวอีกวีคนึงอ่ะเราตัดสินใจเล่นคู่อะไรเงี้ย
เล่นนานก่อน เล่นคู่ให้สุดไปเลยแล้วเดี๋ยวก็ไปเล่นไม่ทันไม่เป็นไรอันนั้นที่คุยกัน
ใช่ครับ เดี่ยวบางทีเราไปสี่ทัวร์นาเมนต์ห้าทัวร์นาเมนต์เงี้ยเราได้เล่นเดี่ยวแค่อาทิตย์แรกอีกสามอาทิตย์เนี่ยเราไปเล่น qualify ไม่ทันเลยเงี้ยเพราะคู่เข้าลึกอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้
เพราะคู่เข้าเหลือเกิน
ranking คู่ขึ้น ranking เดี่ยวก็คือไม่ขยับเลยอะไรเงี้ย
ถ้ามองว่าในทีมชาติเนี่ยเราเข้าไปเพราะชายคู่ ตั้งแต่ซีเกมครั้งแรก หน้าที่เราก็คือรับ
เล่นคู่
เล่นคู่เลย เล่นชายคู่กับคู่ผสมแล้วก็ตอนนั้นซีเกมมีประเภททีมเราก็รับหน้าที่เล่นประเภทคู่เพื่อให้ตอนนั้นมีพี่
ใช่ครับ
มีพี่อัดอรรถพลกับปิ๊กดนัยที่อยู่ในทีมก็สองคนนั้นก็รับหน้าที่เล่นเดี่ยวเลยคือแบ่งหน้าที่กันชัดเจน
เมื่อถามว่าประทับใจกับแชมป์ไหนมากที่สุด คำตอบที่ได้เป็นไปตามคาด
Thailand Open นี่แหละเพราะว่าเราก็ชนะมือดีๆมาเยอะ
โดยพอรอบชิง
ก่อนที่จะได้แชมป์โดยเฉพาะรอบชิงครับชนะ
เราชนะนิโคลัสมาฮุตกับไมเคิลโรดาซึ่ง
กับไมเคิลลอด้า นิโคลัสมาฮุดปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่แล้วก็ยังอยู่ใน top สิบของ
ยังอยู่ใน top สิบของดับเบิล
double อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยเขาเพิ่งได้แชมป์ปีนั้นเขาเพิ่งได้แชมป์อาร์ลอด้าเพิ่งได้วิมเบิลดันแล้วก็ได้รองแชมป์
รอด้าได้วิมเบิลดัน
ยู เอส Open มาก่อนที่จะมาเล่นที่ Thailand Open ปีนั้น แล้วเราก็ชนะคู่นี้ในรอบชิงอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่แบบมันแน่นอนครับเป็นใช่ดีที่สุดแล้วก็ชนะเลิศในบ้านชนะเลิศ
เราชนะรอบชิง ก็ดีที่สุด
เอ ที พี ครั้งแรกอะไรเงี้ยมันก็
<laughs> ชนะมือดีๆด้วย
มันรวมความประทับใจเอาไว้ตรงนั้นแหละแต่ว่าถ้าถามว่าในแมตช์ที่แบบเออล้มมือแข็งๆเนี่ยผมว่าก็เยอะเยอะพอสมควรเลยอะไรเงี้ย
เรามีเรามีที่ชนะที่ผมจำได้จะมีที่เมมฟิสที่เราชนะคู่
ใช่ครับ มือสองของโลกตอนนั้น
โจนัสมิยอกแมนซึ่งตอนนั้นเป็นมือสองของโลกปัจจุบันแล้วเราชนะ แล้วก็มีชนะเลียนเดอร์ตอนที่เลียนเดอร์เป็นมือสามของโลกเลียนเดอร์เพรส
ใช่ อินเดียครับใช่ตำนานชายคู่อินเดียอีกคนหนึ่ง
เป็นที่เลียนเดอร์ แล้วก็มี หลาย ๆ แมตช์ที่ที่ว่าแพ้เราเจอเล่นกับมือดีๆ ก็เยอะก็เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับก็จริงๆประทับ
เคยเล่นกับคู่แฝดไบรอันอย่างเงี้ย
ใช่
แต่เราแพ้นะ แต่เราแพ้
แพ้แต่ก็ประทับใจครับผมว่ามันเป็นความประทับใจในอีกแบบหนึ่งเพราะว่ากีฬามีแพ้มีชนะในในมุมมองผมมัน
ใช่ครับ
มันเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับว่าพอเราลงไปเล่นแล้วผลการแข่งขันมันไม่เป็นอย่างที่เราอยากได้เงี้ยเราจะมองมันในมุมไหนมากกว่า
ภูมิใจในแมตช์ที่ตัวเองพ่ายแพ้ เรียกได้ว่าเป็นนักกีฬามืออาชีพ ที่บรรลุทางด้านความคิดมานานแล้ว ถามว่าเคยทะเลาะกันเองบ้างไหม พี่น้องคลานตามกันมาบอกว่า
บ่อย แต่แต่หัวใจสำคัญของการเล่น ประเภททีมอะผมว่าทีมเวิร์กสำคัญถ้าถ้าถามว่าทะเลาะกันไหมเรามีอยู่แล้วปกติผมว่า
ใช่บางที
ผมว่าเยอะด้วยไม่ใช่ไม่ใช่แค่แบบมีบ้างเออ
เดี๋ยวตีดีเดี๋ยวตีไม่ดีก็ทะเลาะกันก็มีครับตีลูกนี้เสียได้ยังไงก็มีมีบ่อยมากครับด้วยการที่เราสนิทกันมากครับทุกครั้งที่ทะเลาะกันเลยเนี่ยเท่าที่จำได้เนี่ย
ไม่ใช่แค่มีบ้างนะ มีบ่อย เราไม่ได้มานั่งคุยกันนะ
ใช่แต่ว่ามันจะมีความที่แบบพอพอมันเย็นลงอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนสำนึกผิดอ่ะเออไม่น่าทำเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยในหลายๆอย่าง พอลงไปปุ๊บมันจะมีแค่คำพูดอยู่ไม่กี่คำเราก็สามารถที่จะแบบกลับมาร่วมมือกันได้อะไรเงี้ยอย่างเช่นเอาใหม่เอาใหม่ลืมไปลืมไปลองใหม่อะไรเงี้ยพยายามกันใหม่อะไรเงี้ยมันจะมีคำพูดเป็น
ลองใหม่อ่า
keyword อยู่ไม่กี่คำที่แบบสามารถที่จะเชื่อมเรากลับเข้ามา เหมือนเหมือนลิงก์กลับเข้ามาใหม่ได้อะไรประมาณนี้
แล้วแมตช์นั้นกลับไปจำได้ก็ ตีแบบสบายๆเลย ตีแบบเห็นทางหมดเลย เห็นหมดเห็นทุกช่องทางที่จะตีได้หมดเลย
ไม่มีสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ สายใยของความเป็นคู่แฝดไม่ได้สำคัญไปกว่าความเข้าใจซึ่งกันและกัน ระหว่างการลงทำหน้าที่เป็นทีม เหนือพื้นสนามแข่งขัน ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝน บ่มเพาะ และสร้างมันขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหน หรือกับใครก็ตาม
คือข้อสำคัญเลยจริงๆ คือเราอยู่ด้วยกัน เราซ้อมด้วยกัน
เรารู้จักนิสัยใจคอกัน
ใช่ อันนั้นอันนั้นคิดว่าถามว่ามันจะเป็นอะไรที่พิเศษไหม ผมว่าไม่ใช่
ถ้าคุณใช้เวลาด้วยกันมากพอ ยังไงความรู้สึกหรืออะไรเงี้ยมันสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้แน่นอน
ใช่
เราเล่นด้วยกันตลอด เราซ้อมด้วยกันตลอดเราจะรู้หมดว่าอ่าเขาจะตีลูกไหนดีตีลูกไหนไม่ดีอ๋อลูกนี้ต้องให้นี่ตีเลยต้องจังหวะนี้ต้องอย่างเล่นแบบนี้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ้ยเป็นจุดแข็งของเขาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะแบบสามารถหยิบเอามาใช้ได้เวลาเราแข่งอะไรเงี้ยครับอย่างเงี้ย
มันก็จะเหมือนเป็นน้ำแข็งกับไฟมั้ง ซึ่งการเล่นคู่เนี่ย ผมว่าแทบจะทุกกีฬาเลย ถ้ามันมีคนสองประเภทนี้มาด้วยกันอ่ะ ผมว่ามันช่วยได้
มันเหมือนกับว่าเราได้ เรียนรู้สร้างประสบการณ์มากับเทนนิสแล้วเนี่ยคือในหัวเนี่ยก็คือชัดเจนแต่แรกแล้วว่า หลังจากที่เราเลิกแข่งเราก็คงจะพยายาม นำประสบการณ์ที่เราได้ก็เรียนรู้เพิ่มเติมด้วยมาพัฒนาศักยภาพให้กับนักเทนนิสของไทยซึ่งซึ่งณปัจจุบันเราสองคนก็ผันตัวมาเป็นผู้ฝึกสอนคือความเป็นนักกีฬาเราแน่นอนแล้วต้องมีระเบียบวินัยต้องอดทนต้องมีความพยายามตลอดเวลาอะไรเงี้ยการที่คุณจะเป็นนักกีฬาที่ดีได้เนี่ยมัน
ทั้ง
มันจะต้องพิเศษกว่าคนอื่นมีความพยายามมากกว่าคนอื่น อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
ถ้าถามผมผมก็อยากให้น้องๆนักกีฬารุ่นใหม่เนี่ยมีมีความเป็นมืออาชีพตรงนี้จริงๆชีวิตช่วงวัยรุ่นอาจจะต้องเสียสละ อะไรขนาดนั้นไหมแน่นอนมันต้องมีแน่มันจะต้องมี
สงกรานต์คืออะไรไม่รู้จัก
ส่งกันใช่ใช่เราสองคนนี่ปีใหม่คืออะไรไม่รู้คือนั่นคือวิถีของ
ปีใหม่คืออะไรไม่รู้จัก
เทนนิสอาชีพละกันผมใช้คำพูดนี้ผมว่ากีฬาหลายๆอย่างที่ต้องเดินทางเยอะๆมันจะมีประสบการณ์เดียวกัน
คงจะเป็นการสัมภาษณ์แบบเรียวๆ ที่สนฉัตรและสรรค์ชัยในฐานะรุ่นพี่ อยากระบายความในใจ แสดงออกถึงความอัดอั้น และอยากจะบอกต่อไปถึงนักเทนนิสในรุ่นหลัง ให้ลองพยายามขึ้นอีกสักนิด แล้วชีวิตจะประสบความสำเร็จได้ เหมือนบรรดาเดอะฮีโร่ที่ผ่านมา เลือกเดินทางนี้แล้วต้องไปให้สุด ทำให้จริง ถ้าทำได้อย่างนั้น พี่ต้นพี่ต้องมั่นใจว่าจะไม่มีใครผิดหวังกับการตัดสินใจนี้
ชีวิตหลังจากการเป็นนักกีฬาจริงๆแล้วเรายังสามารถที่จะสร้างรายได้ได้อีกผมบอกได้เลยว่าคำว่ากีฬาอาชีพ บางครั้งครับเราไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จแบบโอ้ top ร้อยของโลก top ห้าสิบของโลกอะไรเงี้ยบางคนอยู่ห้าร้อยของโลกหกร้อยของโลกแต่คุณชื่อว่าคุณเคยผ่านกีฬาอาชีพมาคุณสร้าง value ให้กับตัวเองแล้ว คุณสามารถที่จะใช้ตรงนี้มาประกอบอาชีพได้อยากจะให้ผู้ปกครองครับที่กำลังลังเลหรือน้องๆที่ลังเลว่าแบบเฮ้ย จะเล่นเทนนิสอาชีพเหรอจะได้เหรอมันจะโอเคเหรออะไรเงี้ยอย่างที่บอกครับคำว่า กีฬาอาชีพมันไม่ใช่แค่ว่าคุณจะต้องเป็นคนแข่งขัน นะครับหลายๆคนเพื่อนรุ่นผมที่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการเล่นอาชีพแต่หลายๆคนก็ใช้เทนนิสในการประกอบอาชีพเพราะฉะนั้นอยากจะฝากครับ ถ้ามีโอกาสทำได้สุดแล้วทำได้ดีอันนี้เป็นกำไรของคุณแต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วคุณทำอาจจะไม่ได้ดีมากอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยคุณได้ลงมือทำแล้วสิ่งที่รอคุณหลังจากนั้นเนี่ย
มันมีอีก
มันมีหนทางที่จะ ดำเนินชีวิตต่อแน่นอนครับด้วยบอกเลยว่าเราสองคนมีวันนี้ได้แล้วก็หลังจากที่เลิกแข่งแล้วเนี่ยก็มาเป็นผู้ผู้ฝึกสอนเนี่ยเพราะว่าเทนนิสจริงๆครับผม